ธุรกิจพันธุ์ไม้ฟอกอากาศเพื่อสุขภาพแบบครบวงจร ตำบลมะค่า อำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคาม ที่มาของโครงการ เนื่องจากมลพิษทางอากาศเป็นปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็กที่มีขนาดเล็กกว่า 2.5 ไมครอน เกินค่ามาตรฐาน แฮปปี้การเกษตรภายในกลุ่มชุมชนมะค่า ได้มองเห็นความท้าทายจากโจทย์ความเปลี่ยนแปลงจากสภาพปัญหาของสถานการณ์ดังกล่าวว่า ภาคเกษตรสามารถเป็นหนึ่งในกลไกการแก้ไขปัญหาได้ โดยใช้ต้นไม้ที่มีประโยชน์ทั้งการตกแต่งเพื่อความสวยงาม และยังช่วยฟอกอากาศให้บริสุทธิ์ด้วยคุณสมบัติดูดสารพิษและเพิ่มความชุ่มชื้นในอากาศ ปัญหาที่พบกลุ่มชุมชนยังขาดองค์ความรู้ด้านการเตรียมดิน หรือเทคโนโลยีในการปรับปรุงดิน ขาดองค์ความรู้ในการพัฒนาปุ๋ยที่เป็นแร่ธาตุอาหารแก่พันธุ์ไม้ฟอกอากาศที่เหมาะสม ขาดการวางแผนด้านการบริหารจัดการพื้นที่ให้สมดุล ไม่มีระบบควบคุมน้ำ ขาดเรื่องการเพิ่มมูลค่า การสร้างแบรนด์ สร้างตราสินค้า และการสร้างสรรค์นวัตกรรมบรรจุภัณฑ์ รวมทั้งช่องทางการจัดจำหน่าย ทั้งรูปแบบออนไลน์และออฟไลน์ ยังอยู่ในวงจำกัด วัตถุประสงค์ 1. เพื่อวิเคราะห์ศักยภาพของกลุ่มแฮปปี้การเกษตรในการพัฒนาเป็นต้นแบบ 2. เพื่อพัฒนาและส่งเสริมธุรกิจพันธุ์ไม้ฟอกอากาศเพื่อสุขภาพแบบครบวงจร 3. เพื่อสร้างความเข้มแข็งและพัฒนาสินค้าในการบำรุงดูแลรักษาให้ตรงตามความต้องการของตลาด 4. เพื่อส่งเสริมสินค้าเกษตรพันธุ์ไม้ฟอกอากาศให้เป็นที่รู้จักและสร้างเครือข่ายพันธุ์ไม้ฟอกอากาศในระดับท้องถิ่นและในระดับที่สูงขึ้น ปัจจัยนำเข้า 1. ศักยภาพและทรัพยากรของกลุ่มแฮปปี้การเกษตรเพื่อการพัฒนาเป็นต้นแบบ 2. ความรู้ ทักษะ และเทคโนโลยีเกี่ยวกับการเพาะปลูกที่เหมาะสม 3. ความรู้ ทักษะ และเทคโนโลยีในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ ดูแลและบำรุงรักษา 4. ความรู้ ทักษะ และเทคโนโลยีดิจิทัลในการยกระดับให้เป็นที่รู้จักในวงกว้าง และสร้างเครือข่าย กระบวนการ 1. ศึกษาศักยภาพพื้นที่ 2. ฝึกทักษะและให้ความรู้ 3. พัฒนาผลิตภัณฑ์ และ 4. สร้างเครือข่ายเกษตรกร กิจกรรมปีที่ 1 ต้นน้ำ 1. วิเคราะห์ศักยภาพและทรัพยากรพื้นฐานของกลุ่มชุมชนแฮปปี้การเกษตร 2. พัฒนาปุ๋ยสำหรับพันธุ์ไม้ฟอกอากาศ 3. การพัฒนาดินปลูกจากทรัพยากรในชุมชน 4. การส่งเสริมการเพาะปลูกพันธุ์ไม้ฟอกอากาศ กิจกรรมปีที่ 2 กลางน้ำ 1. อบรมเชิงปฏิบัติการใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมในการเพาะปลูก 2. อบรมเชิงปฏิบัติการใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมในการพัฒนาระบบควบคุมน้ำ 3. อบรมเชิงปฏิบัติการใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมในการพัฒนาระบบในการดูแลรักษา กิจกรรมปีที่ 3 ปลายน้ำ 1. พัฒนาผลิตภัณฑ์ในการบำรุงดูแลรักษาพันธุ์ไม้ 2. อบรมเชิงปฏิบัติการพัฒนารูปแบบตราสินค้า บรรจุภัณฑ์ของผลิตภัณฑ์เกษตรพันธุ์ไม้ฟอกอากาศ และพัฒนาต่อยอดช่องทางการจัดจำหน่ายด้วยเทคโนโลยีดิจิทัล 3. อบรมเชิงปฏิบัติด้านการบริหารการเงินและบัญชีสำหรับธุรกิจเบื้องต้น 4. การพัฒนาการประชาสัมพันธ์และเครือข่ายเกษตรพันธุ์ไม้ฟอกอากาศ ผลลัพธ์ 1. จำนวนผลิตภัณฑ์ดูแลและบำรุงรักษาพันธุ์ไม้ฟอกอากาศที่สร้างรายได้เพิ่ม 2. จำนวนผู้ที่เข้าถึงข้อมูลเกษตรพันธุ์ไม้ฟอกอากาศ นำความรู้ไปใช้ประโยชน์ 3. จำนวนผู้ที่เข้าถึงสินค้าในการบำรุงดูแลรักษาพันธุ์ไม้ฟอกอากาศ 4. จำนวนเครือข่ายพันธุ์ไม้ฟอกอากาศทั้งในระดับชุมชน ระดับตำบล และระดับจังหวัดจำนวน 5 เครือข่าย ผลกระทบ 1. โอกาสในการเพิ่มหรือต่อยอดเชิงธุรกิจแก่กลุ่มแฮปปี้การเกษตรและผู้ประกอบการในชุมชน 2. โอกาสในการเพิ่มหรือต่อยอดเชิงเศรษฐกิจในชุมชน เช่น มีการจ้างงานเพิ่มหรือการเกิดอาชีพเสริม ทำให้คนในชุมชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น